สวัสดีครับผมอยู่กันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ คู่ศึกเอลกลาซิโก้ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับระหว่างเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนารับชมการถ่ายทอดสดทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งให้เราแฟนๆชาวไทยได้ รับชมกันครับมาแล้วครับสัญญาณที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับมารับชม ศึกเอลกลาซิโก้ครับ นัดจะเป็นทางการที่เจอกันมาทั้งหมดทุกรายการเป็นเกมที่สองร้อยหกสิบสองนะครับ เจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้สองร้อยหกสิบเอ็ดเกมครับเป็นเรอัลมาดริดชนะมาได้หนึ่งร้อยห้านัดแล้วก็ บาร์เซโลนาชนะได้หนึ่งร้อยสี่นัดแล้วก็เสมอกันไปห้าสิบสองนัดครับแต่ถ้าหาก นับในส่วนของเฉพาะรายการลาลิก้าสเปนครับก็เจอกันมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบครั้งแล้วก็นัดนี้จะเป็นนัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดของ ศึกเอลกลาซิโก้ในรายการลาลิก้าสเปนครับนำข้อมูลมาฝากเพื่อนๆที่รอติดตามรับชมคลิปนี้ก่อนจริงจาก channel ของเราครับ ในการฝึกพากย์หากผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าแต่หากรับชมแล้วชอบแล้วถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับผม บรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมแล้วครับ ที่ซานติอาโกเบอร์นาเบว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับโดยเฉพาะแฟนๆของ เรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ เราทำให้ได้ชมกันก่อนจริงก่อนสำหรับแมตช์นี้ครับ มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านมาดริดครับประตูเป็นดิโบกุตัวกองหลังมีคาริลัสมิลิเตาอาเซโซบาเบเด้ครับกลางมีบริแฮมคู่กับชอเมนี่แนวลุกครับเป็นวินิซิอุสกูแลพิมดิอาสก็กองหน้าเป็นคริยันเอ็มบัปเป้ครับ สี่สองสามหนึ่งของฝั่งเรอัลมาดริดเจ้าบ้าน ส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาครับประตูเป็นเชสเน่กองหลังมีบาเดคูบาซี่อาราโคชูกุนเด้ครับกลางมีเปดิกับแฟรงกี้เดยองแนวรุกมาคัสแรดฟอร์ดฟาบินโลเปสลามินยามาลและกองหน้าเป็นเฟรันโตเลสครับ โอ้โห มา บาร์เซโลนามีผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บมากกว่าฝั่งของเรอัลมาดริดแหละครับแล้วก็พยายามจัดตัวเล่นที่ น่าจะ เข้ากับแผนระบบนี้มากที่สุดแล้วณเวลานี้ของบาร์เซโลนาครับ สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกัน สำหรับระบบของทั้งสองทีมที่จะเจอกันในเกมวันนี้ เชื่อความพร้อมที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวครับเกมเริ่มครับเป็นฝั่งของ บาร์เซโลนา ทีมเยือนครับได้เริ่มก่อนบุกใส่เจ้าบ้านจากทางขวาไปซ้ายศึกเอลกลาซิโก้นัดที่สองร้อยหกสิบสองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ บาร์เซโลนาแทงติดกาลิลาสได้แล้วให้กับเบลลิงแฮมบอลของมาดริด เดินสั้นๆกับชอเมนี่ขยับเติมทางขวากับพิมดิอาส บราฮิมดิอาสให้กับเฟเดริโกบาเบเด้ยังไม่ให้คืนชัวเมนี่ ก็ดูเชิงกันอยู่ครับต้องเน้นความชัวร์ว่าแต้มห่างกันไปแค่สองแต้มครับมาดริดเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้บอลของกูแล กูแลเอาไปทับลายกันครับกาลิลาสแต่ แม่มิคุเร่ดักได้ครับ ลามิจมาล ขอไปกับบอลขนาดเส้นก่อนล็อบแทงต่อจากวันนี้สปีกมาของเฟอร์มินโลเปส เจอกับมิลิเตาดีเลยจังหวะไว้ก็คือแฟรงกี้เดยองให้กับ เฟรันโตเลส เฟรันให้กับเปดี้แล้วมาแรดฟอร์ดมิลิเตาขวางดักไว้ได้ก่อนนะครับแล้ว ส่วนของมาดริดคือแหละอาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไปที่วินิซุส ที่ใส่แล้ววินิซุสจะดวลกับกุเน่ หมายเสียงยกล็อก หาช่องจังหวะล็อกจะแอบเปิดเข้าไปครับของวินิซุสเป็นเต็มมุมของ เรอัลมาดริดครับติดบล็อกของชูกุเน่ โอ้เริ่มมาสิบสามนาทีครับ ฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชั้นมาด้วยกันทั้งคู่นะครับมาดริดเชิญยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ ที่บริเวณเปิดเปิดมาแล้วโขกก็มาที่มาแรดฟอร์ด โอ้ขึ้นไปช่วยทำลายจังหวะ สอดขึ้นมาหม่งของ ฝั่งผู้เล่นของมาดริดด้วยนะครับ จากอาเซนซิโอนะครับรอโขกเมื่อสักครู่ กูแลให้สัญญาณแล้วก็เล็งหาบอกว่าเพื่อนนะรอครับเน้นๆหน่อยครับเจอกับบาร์เซโลนาจะทำแต้มห่างได้ไหมในเกมนี้เปิดเปิดมาแล้วแรดฟอร์ดโขกได้กับกูบาซี่ คล้ายๆถึงยามาล ยามาลออกมาทางซ้ายครับบาลเด้ ค่อยๆให้บอลแล้วครับยังไม่เร่งมากด้วยกันทั้งคู่ แรดฟอร์ดคืนมาเปดรี้ มาถึงเฟอร์มินโลเปสอ่ะครับเฟรนโตเลสซ้ายมีมือขอไปทางขวาครับแฟงกี้ให้ครับลามินยามาลยามาลมาแล้วจิ้มมันโอ้โห ว่าถูกบีบให้ต้องรีบยิงครับยามาล โอ้แล้วที่บกตัวครับมายืนปิดมุมไปดี อาจออกไว้ได้เป็นเตะมุมของฝั่งบาร์เซโลนาบ้างนะครับ ตามสถิติที่เรียนไปในช่วงเริ่มครึ่งแรกมาครับตอนบรรยายเข้าสู่เกมครับ ชนะกันนี่มาดริดหนึ่งร้อยห้านัดนะครับบาร์เซโลนาหนึ่งร้อยสี่ ก็เสมอกันไปห้าสิบสองเกม บอลจากด้านหลังของมาดริดขึ้นมาใหม่ครับ อาเบโลกาเลลัส คืนมาเบลลิงแฮมโอ้นี้ถอยลงมาต่ำคู่กับชอเมนี่เลยครับเอ็มบัปเป้พัก พักเอาแล้วไปต่อได้ด้วยครับมีเบมเนียสต่ออยู่ทางขวา ราฮิมดีอาร์สกระชากมาแล้วเจอกับบาลเด้ครับโอ้โหจะหลอกแต่ไม่ผ่านครับ เซซี่ งัดมาได้สวยถึงเฟรดี้ แรดฟอร์ดให้กับเฟรดี้แม่ทัพของบาร์เซโลนาเลยครับให้กับแฟรงกี้เดยอง ชูเด้เอาที่ยามาต้องต้องรีบสอนโอ้โหดูวินิซุสลงมาช่วยเลยนะครับ ให้ไกลารับมือคนเดียวน่าจะงานยากแย่งแย่งได้ดีครับแม่มาดริดแล้วคือแหละ พาไปข้างหน้าก่อนแล้วจะจ่ายโอ้โหเจอแฟรงกี้เดยองมาขวางไว้ครับ เก็บได้มา ช่วงสามสิบนาทีครับที่ซานเดโกเบอร์บิวศึกเอลกลาซิโกยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้มาที่ชอเมนี่ ชอเมนี่มาถึงพิมดิอาส โยก โยกโยกหาช่องมาใหม่ที่กือแล กือแล ทางขวามีบาเวเด้รออยู่นะครับกือแลไปเองก่อนแล้วเข้าซ้ายกลับมาถึงเอ็มบัปเป้แล้วซัดโอ้โหติดเซฟครับป้าโอ้ด้วยวางเน้นๆครับว่าจากวินิซุส โอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับฝั่งของมาดริด เอ็มบัปเป้มาทุ่มเองเลยครับเร่งแล้ว มีโอกาสก่อนครับฝั่งของเจ้าบ้าน เฟอร์มินโลเปสให้กับจามาล จูดเบลลิงแฮมนี่ต้องมาช่วยคาริลัสเลยนะครับให้จามาลมีพื้นที่มากไม่ได้แล้วดูอีกคนคือวินิซุสครับเกมรับวันนี้ช่วยด้วย ฮูเด้ ลิงกับจามาล อาจจะมาให้ใกล้ๆกับแฟรงกี้ดิยองขึ้นมาขึงมั่งซัดไกล เร่งไปเลยครับแฟรงกี้ดิยองโดยไม่เต็มเท้า บอลจากแดนหลังขึ้นไปใหม่ของมาดริด วินิซุส เอาละครับอยู่ทางซ้ายอะไรมาที่เอ็มบัปเป้ ดูดันขึ้นมาแล้วครับชอเมนี่เล่นกับเอ็มบัปเป้ชอเมนี่ รอมาที่บาเบเด้โอ้โหวิ่งมากลายเป็นไปชนกันเองครับอ่ะบาเบเด้กับชอเมนี่ แล้วจะ ส่วนของบาซ่าชอเมนี่ยังขึ้นไม่ได้แก้ตัวได้นะครับจากที่เสียไปเมื่อสักครู่แล้วให้มาครับที่ราฮิมดิอาสราฮิมดิอาสกระชากมาเจ้าตัวไหลมาแล้วที่ชอเมนี่โอ้ตัวจับซัดอีกครั้งหนึ่งติดล็อกเข้าทางครับโอ้โห มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรอัลมาดริดขึ้นนำไปแล้วครับป้า โอ้จากคริยานเอ็มบัปเป้ครับ ในช่วงทด เจ็บท้ายครึ่งแรก โอ้โห เกือบจะป้องกันได้แล้วแต่ว่าจังหวะมันเป็นใจครับ ชอเมนี่ปาแล้วเชสนี่มาปั๊มชอเมนี่แล้วแล้วเอ็มบัปเป้ไปซัดช็อตแรกนี่แล้วติด กลายเป็นว่ามาเข้าทางครับ ซ้ายของเอ็มบัปเป้ โอ้โหวอลเล่อีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดริดขึ้นนำก่อนแล้วครับ จากคริยานเอ็มบัปเป้ โอ้น้ำดงเป็นดัสโว เดี่ยวเลยนะครับตอนนี้ ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับคริยานเอ็มบัปเป้ครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกครับศึกเอลกลาซิโก้ยกแรกครับที่ซานเดโกเบอร์นาบิวครับเป็นครึ่งแรกที่เจ้าบ้านอย่าง เรอัลมาดริดครับนำ บาร์เซโลนา อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากคริยานเอ็มบัปเป้ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวจะกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลัง อีกสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผม ครับสัญญาณกลับมาแล้วที่ซานเดโกเบรียศึกลาลิกาสเปนครับเอลกลาซิโก้ นาทีสองร้อยหกสิบสองครับหยอดเข้ามาเอ็มบัปเป้ขึ้นแล้ว ให้ชนกันเกี่ยวมาเล่นต่อได้ครับบาร์เซโลนายามา ให้กับเฟรานโตเลส เฟรานเลือกที่ยามาเลี้ยงไหลได้ดีครับยามากระชากมาเอาครับต้องต้องปิดช่องให้ดีครับอากาลิลาส ตามมาแย่งคืนได้ครับมาดริด นำก่อนก็คุมคุมได้เปรียบไปก่อนครับดูการเล่นบริแฮมให้กับชัวเมนี่ ไหลต่อที่พิมดิอาสถึงกุแล เอ็มบัปเป้บีวินิซุสพลิกมาแม่ แต่ไม่ทันได้จ่ายครับเจอบล็อกก่อนเอ็มบัปเป้ เล่นกับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเจอกับเฟเดริโกบอลเบเด้ให้คืน เรดรีอาที่แรดฟอร์ดแล้วครับแรดฟอร์ดเข้าขวาคืนเฟอร์มินโลเปสเฟอร์มินโลเปสเจอชัวเมนี่แล้วสุดท้ายไปโดนแรดฟอร์ดออกด้านหลังไปครับ มีขยับเปลี่ยนครับฝั่งของบาร์เซโลนาส่งราฟินญาครับแทนมาคัสแรดฟอร์ด อย่างที่เรียนไว้ในการฝึกพักของเราครับถ้า เอ ไอ ส่งผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บ ลงมาหรือยังไม่หายดีอย่างไรขออนุญาตพักต่อเนื่องไปก่อนตามรูปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เรียนให้ทราบและเข้าใจตรงกัน เราควบคุมไม่ได้ครับตรงนี้ครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเอ็มบัปเป้มาแล้วครับ เลือกกุแลโอ้โหให้น่าจะล้ำครับมาเลยเลือกจะส่องเองครับแต่เตียเราโค คูบาซี่ อาดิฟมิโลเปสให้ครับจามาล เจอกับกาลิลาสจะให้แล้วไปต่อแล้วคูเด้ให้ยังไม่ได้ครับเดยอง เดยองเจอกับวินิซุสล็อบมาที่ยามาลกาลิลาสต้องตามนะครับวันนี้ ไล่ให้สุดแล้วก็ ย้อนคืนไปถึงทิโบกุตัว เบลลิงแฮมมากาลิลาส เบลลิงแฮมมาอะไรครับที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาซ้าย วินิซุส ให้กับเบลลิงแฮมมาดริดก็เน้นชัวร์ครับพยายามถ่ายบอลให้แม่นยำ ไม่เสียในพื้นที่สำคัญสำคัญให้กับบาร์เซโลนา ครับขึ้นมาบ้าง แฟรงกี้เดยองให้กับจามาลแล้ว เชิดฉับล้ำหน้าครับมาลามินยามาล มีเปลี่ยนครับฝั่งของ เรอัลมาดริดครับส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนลงมาแทนกาเลลัสแล้วก็ เฟอร์มินโลเปสครับถูกเปลี่ยนออกไปแล้วเป็นดานิโอโมลงมาครับของฝั่งบาร์เซโลนา ก็ผู้เล่นเจ็บพอๆกันครับทั้งสองทีมครับ
La gestión del estadio
แต่ฝั่งบาร์ซ่าจะดูหนักกว่าเลยนะครับ
ya se puede descargar de la aplicación oficial del
แต่จุดนี้ก็ยังอันตรายอยู่ครับมาที่ยามาแล้วเปิดมา มันเลยเพื่อนไปครับแล้วอ้าวแฟรงกี้ยองซัดจังหวะนี้ยังมีบล็อกของมิลิเตาอยู่โอ้โหเกือบจะพลาดครับหลังของมาดริด มิลิเตายังนิ่งพอ คืนมาแล้วทิโบโกตัวงัดงัดพอถึงชอมานี่ได้ครับกุแล ที่เอ็มบัปเป้มีบาฮิมดิอาสไปแล้วทางขวา เราไหลมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ให้ จะให้ตัดมาครับติดกูบซี่ มาไม่ถึงก็ได้กูแล ราฟินญา ราฟินญาดวลกับบาเบเด้ราฟินญาขอวัดดูเลยครับแล้วโอ้โหผ่านบาเบเด้มาได้อ่ะครับราฟินญามาราฟินญาแล้วเปิดเข้ามามงขึ้นครับมาเทรนอเล็กซานเดอร์โน นิ่งๆให้กับเดโบกุตัวเลยนะครับ กำลังจะเข้าสู่ในช่วงของสิบนาทีสุดท้ายของเกมครับศึกเอลกลาซิโก้นัดนี้ เป็นมาดริดนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ กูแลมาที่วินิซิอุสอาครับทำทางไปแล้วด้วยจะได้ดวลไหม ยามาเชซอนแล้วแล้วเปิดมาแล้วออกมาถึงก่อนครับแอสเซสนี่ โอ้โหพยายามจะเปิดให้กับเอ็มบัปเป้ครับวินิซิอุส ยามามาถึงกูเด้ ห้านาทีสุดท้ายของเกมครับแม่มาดริดนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ยามา มาที่แฟรงกี้ เดยอง เฟรานโตเรสให้กับยามามาทางขวาแต่งล็อกขาเข้าสายหยอดมาแล้วโอ้ติดมิลิเตาอยู่ครับมงนะแล้วตั้งไว้หากับบาร์เซโลนาคืนอีกครั้งหนึ่งไปด้วย ต้องเน้นๆแล้วครับช่วงท้ายๆงัดมาแล้วตั้งติดมิลิเตายังคืนได้ถึงไปด้วยไปด้วยซัดไกลเลยครับโอ้โห ข้ามคานครับมา
Mete al hombre de repuesto el
โอกาสช่วงท้ายๆของบาร์เซโลนาครับ เราเปลี่ยนตัวเลยครับส่งเฮาเซนครับลงมาแทนอาร์เซนซิโอฝั่งของมาดริด แล้วก็เป็นคริสเซนเซนครับมาแทนคูบาซี่ ฝั่งบาร์เซโลนานะครับทดหนึ่งนาทีครับเกมไม่มีจังหวะได้หยุดเลย เล่นจากแดนหลังแล้วครับต้อง เน้นสามในสำคัญแล้วแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าในการจำลองแมตช์ของเราครับ เรอัลมาดริดเปิดบ้าน เฉือนชนะบาร์เซโลนาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของเอ็มบัปเป้ครับ สำหรับแมตช์นี้ก็ หากถูกใจเพื่อนๆรับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับพลาดผิดพลาดอย่างไรในการฝึกของเราต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ครับผม ไว้มาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลทั้งจากสนามของเราแล้วก็จาก ของจริงในทุกๆวันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ